เราได้บอกเรื่องนี้แก่ท่าน เพื่อท่านจะได้มีสันติสุขในเราเห็นไหมครับพระเยซูบอกสารพัด เรื่องพระวิญญาณบริสุทธิ์ เรื่องการข่มเหงเรื่องสิ่งต่างๆน้ำพระทัยของพระเจ้าเรื่องพระบิดาทรงรัก บรรดาผู้เชื่อด้วยเพราะว่าพระเยซูเนี่ย ทรงทูลขอพระองค์ทรง รักเรานะครับบอกทุกสิ่งทุกอย่างมาเพื่ออะไรครับเพื่อหัวใจของผู้เชื่อ จะได้มีสันติสุขในพระเยซูคริสต์ จริงๆนะครับแค่นี้เลยพระเยซูต้องการให้ เรามีสันติสุข อยู่ในชีวิต นะครับพระเยซูได้บอกกับเราในทิ้งท้ายไว้ตรงนี้ว่าในโลกนี้ท่านจะประสบความทุกข์ยากแต่จงชื่นใจ ชื่นใจเถิดพี่น้องครับ ให้พูดพร้อมกันดีไหมฮะ จงชื่นใจเถิด เพราะว่าพระเยซูได้ชนะโลกนี้แล้ว เอเมนไหมครับ ชนะโลกยังไงครับ ชนะโลก ชนะยังไงฮะ ต้องชนะผู้ครองโลกนะครับถ้าอยากจะได้โลกนี้ต้องคว่ำผู้ครองโลกนี้คือซาตานแล้วพระเยซูบอกว่าพระองค์พยากรณ์เลยว่าพระองค์ชนะแล้วตั้งแต่พระองค์ยังไม่ได้ไปไม้กางเขนนะพระองค์พูดเลยว่าเราได้ชนะแล้ว เอเมนไหมครับเราทุกคนนะสามารถพูดด้วยความเชื่อได้ว่าฉันเป็นลูกของพระเจ้าและฉันชนะแล้ว ฉัน แผ่นดินสวรรค์เป็นของฉันแล้วนะครับเราพูดนำร่องไปเลยเพราะว่าเราพูดด้วยถ้อยคำแห่งความเชื่อเหมือนที่พระเยซูได้พยากรณ์ว่าพระองค์ชนะแล้ว ทั้งที่พระองค์ยังไม่ได้ไปกางเขนเลยซะด้วยซ้ำไป นะครับเราสามารถพยากรณ์และอวยพรตัวเองได้ด้วยความเชื่อแม้ว่าเรายังไม่ได้สัมผัสแผ่นดินสวรรค์ จริงๆเรายังไม่ได้กลับไปสู่แผ่นดินสวรรค์แต่เราพูดด้วยความเชื่อได้ ว่าแผ่นดินสวรรค์เป็นของฉันเพราะฉันวางใจในพระเยซู เอเมนไหมครับพี่น้อง